ที่นี่ ดินแดนท้องฟ้าสินะ
พระองค์มาที่นี่มีจุดประสงค์อะไรกัน
เอ๊ะ นั่นเสียงใครอะ
ข้าจะเป็นใครท่านไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ
อะไรกันน่ะ
ท่านตอบจุดประสงค์ที่ท่านมาที่นี่กับข้าได้หรือยัง
ฉันมาที่นี่เพื่อจะมาช่วยโลแกน จะทำให้โลแกนกลับไปมีชีวิตอีกครั้งอะ
โลแกนเหรอ อ๋อ พระองค์คือคนรักของคุณโลแกนสินะ
อืม ใช่แล้วล่ะ
ข้าสามารถทำให้เขากลับไปมีชีวิตอีกครั้งได้นะ
จริงเหรอ
แต่ว่ามันก็ต้องมีของบางอย่างมาเพื่อแลกกับการเริ่มชีวิตใหม่ของเขานะ
อะไรล่ะ ของที่เธอว่าน่ะ
ก็ของประจำดินแดนต่างๆยังไงล่ะ
ของประจำดินแดนต่างๆงั้นเหรอ
ท่านจะสามารถหามาให้ข้าตามที่ข้าบอกได้ไหมล่ะ
ถ้ามันสามารถทำให้โลแกนมีชีวิตอีกครั้ง ฉันก็ยอม ไม่ว่าจะหามายากลำบากแค่ไหนก็ตามน่ะ
งั้นท่านฟังข้าดีๆนะ ของที่ท่านต้องตามหาอยู่ในดินแดนนี้นะ 1 Power Land 2 God Land 3 Aqua Land 4 Future Land 5 Wild Land 6 Vampire Land 7 Sugar Land 8 Game Land 9 Hero Land 10 Dog Land 11 Rainbow Land และ 12 ดินแดนแห่งความรักที่สอง
เอ๊ะ 12 ดินแดนงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ จำเป็นต้องใช้ของ12อย่างมาจากดินแดนทั้ง12ดินแดน ตามที่ข้ากล่าวไป ถ้าท่านหามาให้ข้าได้ ข้าก็จะทำให้คุณโลแกนกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะ
อืม งั้นฉันจะตามหามาให้เธอเอง ถ้าทำเพื่อโลแกนแล้ว ฉันยอม
<laughs>
ฉันขอตัวก่อนนะ
โชคดีนะท่าน อืมช่างเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญซะจริงๆ เพื่อคนรักก็คงทำได้อยู่แล้วล่ะนะ
ที่นี่สินะ เป็นที่แรกที่เจนน่าบอกมา ฉันต้องไปหาผู้ดูแลดินแดนนี้สินะ
แต่ว่าท่านครับ
นายกลับไปได้แล้วล่ะ แค่มาส่งฉันที่นี่ก็พอแล้วล่ะ
แต่ว่าท่าน
ไม่เป็นไรหรอก ฉันดูแลตัวเองได้น่ะ
ครับ
เอาล่ะ ฉันต้องหาอะไรมาปิดหน้าเล็กน้อยสินะ จะได้ไม่มีใครจำฉันได้ คุณคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันอยากจะทราบที่อยู่ของผู้ดูแลดินแดนนี้น่ะ ช่วยบอกทางที่จะไปหน่อยได้ไหม
เออ อธิบายยากแฮะ งั้นเดี๋ยวฉันพาคุณไปดีกว่านะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ
งั้นไปกันเถอะค่ะ
ค่ะ ที่นี่งั้นเหรอ เอาไงดีนะ จะเข้าไปยังไงดีล่ะเนี่ย
หืม เธอมาที่นี่มีธุระอะไร
คือว่าฉันต้องการจะมาพบผู้ปกครองดินแดนนี้น่ะ
มีธุระอะไรล่ะ
ฉันให้นายไปคุยนานแล้วนะ ถ้าเขาอยากจะเจอฉันก็ให้เขาเข้ามาได้เลย
ครับท่าน งั้นเธอตามฉันมาได้เลย
ใครจะมาพบพวกเราสองคนกันนะ หืม เธอมีธุระอะไรงั้นเหรอ
เออคือว่า
เอ๊ะ พระองค์
อย่าเสียงดังสิ
ครับ ท่านมีธุระอะไรกับผม งั้นเหรอครับ
คือตอนเนี้ยฉันกำลังจะช่วยสามีของฉันน่ะ
แล้วท่านต้องการให้ผมช่วยอะไรงั้นเหรอครับ
ฉันต้องการสิ่งของประจำดินแดนของคุณน่ะ เพื่อใช้ในครั้งนี้
สิ่งของประจำดินแดนงั้นเหรอ เออขนแกะสีส้มสินะครับ
อืม มันอาจจะขอกันง่ายๆไปหน่อยนะ แต่ว่า
เออไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าท่านต้องการผมก็ช่วยได้อยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า
แต่ว่าอะไรงั้นเหรอ
การที่ท่านจะนำขนแกะสีส้มออกจากดินแดนไปนั้นมันไม่ง่ายนะครับ
ฉันต้องทำยังไงอ่ะ คุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม
กัสไปเอาขนแกะสีส้มมาให้หน่อยนะ รอสักครู่นะครับ
นั่นภรรยาของเขาสินะ สวยจังเลยแฮะ
ท่านเห็นใช่ไหมครับว่าขนแกะนี้มีพลังห่อหุ้มอยู่นะ
ถ้าเกิดฉันนำกลับไปที่ดินแดนของฉันด้วย มันจะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
พลังนี้จะทำงานและจะครอบงำจิตใจของผู้ที่นำออกไปจากดินแดนนี้นะครับ
เอ๊ะ แบบนี้ก็แย่นะสิ
มันเป็นพลังที่เอาไว้ปกป้องสิ่งสำคัญของดินแดนนี้นะครับท่านพ่อของกระผม ได้ ลงเวทเอาไว้นะครับ
มีวิธีที่จะทำให้พลังนี้หายไปหรือว่าไม่เกิดผลไหมอะ
อืเรื่องนั้นมันก็
มันก็ต้องมีใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น
มีนั่นแหละนะครับแต่ผมไม่รู้หรอกครับ
เอ๊ะ
ท่านพ่อไม่เคยบอกผมเรื่องนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันน่ะ
งั้นเหรอ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมช่วยอะไรท่านไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ว่ามันต้องมีวิธีอยู่แล้วล่ะ
ท่านเดินทางมาคงจะเหนื่อย เพราะฉะนั้นไปพักผ่อนเถอะครับ ทางเราได้จัดเตรียมห้องพักไว้ให้แล้วนะครับ
เอ๊ะ นี่ก็จะมืดแล้วนี่นะ
งั้นตามผมมาทางนี้เลยครับ
อืม เอาไงดีนะ แค่เริ่มต้นก็ไปได้ไม่สวยเลยอะ โลแกน คุณรอฉันก่อนนะ ฉันจะช่วยคุณเองค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
มีอะไรหรือเปล่า
พระราชาให้ผมนำอาหารมาให้ท่านนะครับ
งั้นเหรอ
ขอตัวก่อนนะครับ
กินไม่ลงเลยฮะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย มันต้องมีวิธีที่ทำให้พลังนั้นไม่เกิดผลสิ
เช้าวันต่อมา
เฮ้ย มันต้องมีวิธีที่จะทำให้พลังไม่เกิดผลสินะ
แต่ว่าท่านพ่อของคุณก็เสียไปนานแล้วนี่ พลังน่าจะเสื่อมคลายลงบ้างสิ
ถ้าเป็นคนนอกดินแดนยังไงมันก็ต้องมีผลนั่นแหละนะ
มันขึ้นอยู่ที่คุณแล้วล่ะ คุณต้องใช้พลังของคุณแล้วล่ะ
พลังของฉันงั้นเหรอ
อืม ใช่แล้วล่ะนะ คุณมีพลังเหมือนกับท่านพ่อของคุณนี่นะ ฉันเชื่อว่ามันต้องสามารถคลี่คลายให้พลังไม่เกิดผลได้นะ
อย่างผมมันจะทำอะไรได้กันล่ะ
เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยสิคะ คุณน่ะทำได้อยู่แล้วล่ะนะ
ผมนั่นเหรอ
ค่ะ คุณทำได้อยู่แล้ว ความมั่นใจหายไปไหนหมดกันน่ะ
จริงสิ ต้องทำได้อยู่แล้วล่ะนะ แต่ว่าจะทำยังไงดีล่ะ
เออจริงสิ ฉันไปเจอไอ้นี่มา
อะอะไรเหรอ เอ๊ะ นี่อะไรงั้นเหรอ
วันเนี้ยแม่บ้านของพวกเราทำความสะอาดในห้องสมุดแล้วก็ไปเจอมานะคะ ฉันเลยขอให้เขาเก็บเอาไว้แล้วก็เอามาให้คุณน่ะ
เอ๋หนังสืองั้นเหรอ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เอ๊ะ นี่มัน
ทำไงดีนะ
ท่านครับ ขออนุญาตนะครับ
อืม เข้ามาเลย
ท่านครับ
มีอะไรหรือเปล่า
พอดีว่ากัสเอาหนังสือเล่มนี้มาให้ผมน่ะ ผมลองอ่านดูแล้วมันมีวิธีทำให้พลังเสื่อมคลายอยู่นะครับ
นายไม่เคยทำงั้นเหรอ
ถึงจะเป็นแบบนั้นก็เถอะแต่พลังของผมนั้นเป็นพลังไฟ มันก็ใช้อะไร ไม่ได้มากดูเหมือนจะใช้พลังของผมไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ
ใช้พลังของนายไม่ได้ ทำไมอ่ะ
ผมลองแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ดีอะ
เอ๊ะ
ผมได้ยินมาว่าถ้ามีพลังอยู่ท่านต้องทำได้แน่ๆครับ
ฉันเนี่ยนะ
ครับ ท่านจะต้องทำมันให้ได้นะครับทำได้แน่นอนเลยล่ะ
แต่ว่า
ถ้าไม่ใช่ท่าน ก็ไม่มีคนอื่นแล้วล่ะครับ ถ้าท่านต้องการขนแกะสีส้มท่านก็ต้องทำนะครับ
ถ้าเพื่อโลแกน ฉันทำได้แน่นอน
ผมเชื่อว่าท่านต้องทำได้แน่นอนครับผม
อืม งั้นฉันขอหนังสือเล่มนั้นหน่อยสิ
เออครับ ในนั้นมีวิธีบอกอยู่นะครับ
วิธีงั้นเหรอ อืม ให้ถือขนแกะสีส้มไว้ในมือ และจับจ้องไปที่ขนแกะสีส้ม จากนั้นให้ท่องชื่อของคนที่ตัวเองรัก3 ครั้งในใจ
ท่านเกรซจะทำได้ไหมนะ
เอาล่ะ งั้นฉันขอขนแกะสีส้มหน่อยได้ไหม
ครับ
ขอบคุณนะ รู้สึกถึงพลังเอ่อล้นออกมาเลยแฮะ เอาล่ะ เราต้องทำให้ได้สิ เพื่อโลแกนน่ะ
ครับ
โลแกน โลแกน โลแกน
อะเอ๊ะ
เอ๊ะ ไม่ได้ผลงั้นเหรอ ทำไมพลังไม่หายไปอะ
ได้แล้วเหรอครับสำเร็จแล้วเหรอครับ
เอ๊ะ แต่ทำไมพลังมันถึง นี่ริชาร์ด คุณช่วยราชินีเกตได้แล้วเหรอคะ
อืมใช่แล้วล่ะ
เก่งจังเลยนะ สามีของฉันเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าภรรยาของฉันนะ
นี่เรื่องที่เราสลับร่างกันน่ะมันก็ผ่านมานานแล้วนะ
ฉันยังจำตอนที่ไปอยู่ร่างของคุณได้อยู่เลยนะ
นั่นสินะนานมาแล้วสินะ
โอ๊ย
โอ้ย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 เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเอ๊ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า
นี่เราสลับร่างกันอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
แต่ก็ดีเหมือนกันนะคะคุณ
นี่ตรงไหนวะ
That's when you overstep. You know that I'm weak, you exploit that, yeah. I'm down on my knees when you place your bet. Keep telling myself it's the last of it, but I hold on. When everything comes crashing down, be at your door when I hear the sound. You say the word and I'll stay the night. You wouldn't text if you moved on. You wouldn't keep me in your phone unless you knew that you were wrong. But I hold on, but I hold on, but I hold on, yeah, I hold on, but I hold on for dearest life until you're gone. I've been saving you, and you save me too. Yeah, I need it. Don't you need me too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime that you need a favor. Call me anytime I can come and save you. Oh, oh. Call me anytime that you need a friend, and call me anytime when you're out of time, and you, I got you. You got me, got me. You got me, got me. You got me, got me too. Got me, got me.
Dream about the past, we're going under. We're going under. We're going under. We're going under. So you think you were right? Mm. Bring it on, bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. Mm. The way I do will knock you down. You know there's an ocean between us. Don't go cry about it. Don't go cry about it. You want me to take you in my trust. Oh no, you know that ain't the way. Oh no, there's nothing new in this game. You got to give it up, give it up, give it up, give it up. All of my life you were mine, but now I gotta let you go, let you go. All of this time you were mine, but now I gotta let you go, let you go. All of my life you were mine, now you're not anymore, anymore.
She will come when she's run out of young blood, she hates to see falling. That's why she leaves at sunrise, just when morning's come. She's always gone. Oh, I'm sleeping with a vampire.
Break it down, break it down. Break it down, break it down.
I'm gonna get a new one. I'm gonna get a new one. Break it down, break it down. Break it down, break it down. I'm gonna get a new one. I'm gonna get a new one. Just do it all. Whoa, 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 whoa. Just do it all. Whoa, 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 whoa. Break it down, break it down. I don't wanna go back, back, don't wanna go back. If you are not with me, hey, do you read me? Go back, back to where we came from. If my hands are empty, hey, do you read me? Go back. I don't wanna go alone. Go back. If you are not with me, hey, I don't wanna go back. I don't wanna go back. I don't wanna go back. Just call on me. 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 Say the word. Just call on me. Just let me know and I will be. Just call on me. Say the word. Just let me know and I will be. Just call on me.
You're like a shot of good emotions with eyes like oceans to say. When I'm with you, I feel like I'm inside a rainbow. Yeah. Say yes, I do. Oh, yes, I do. Yeah. 'Cause I'm inside a rainbow. Like I'm inside a rainbow. 'Cause I'm inside a rainbow. Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. 'Cause when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย